กลิ่นที่แท้จริงของขนมจีน ชูชูความหอมด้วยผักชีลาว
แล้วก็ต้นหอมนะคะ มันก็จะอร่อยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะะวันนี้ครูตั๊กมีเมนูมานำเสนอนะคะ คือเมนู น้ำยาป่าปลาดุก นะคะ น้ำยาป่าปลาดุกนะคะ ก็ทางอีสานนะคะ เป็นน้ำยาป่าที่ทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย มีสมุนไพรเยอะแยะนะคะะมาดูเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีอ่าข่า ข่านะคะ ข่าตะไคร้ กระชาย ใบมะกรูด พริก แดงจินดาแห้ง แล้วก็หอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็ พริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกแดงจินดา ค่ะ ที่จะขาดไม่ได้คือต้องมีปลาร้านะคะ น้ำปลาเกลือสามอย่าง อ่า นี่คือปลาดุกที่เราล้างเรียบร้อยนะคะครูตั๊กก็มีคลิปล้างปลาดุกไว้นะคะครูตั๊กล้างด้วยน้ำเกลือสองน้ำ แล้วก็ล้างด้วยน้ำไอ แป้ง มันนะคะ หนึ่งครั้งรวมเป็น ห้าครั้งทั้งหมดน้ำปลาก็แห้งสนิทนะคะ เอาให้นั้นนะคะ ไม่มีแบบเหนียวๆเลยนะ เมือกมันนะคะ ก็ล้างให้สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะมาทำ อ่าเคล็ดลับของครูตั๊กก็จะมีอันนี้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ไปนิดนึง มันก็จะนัวๆค่ะ อ่ามาดูกันนะคะครูตั๊กก็จะโขลกเครื่อง อันนี้ค่ะ เครื่องน้ำยาก็จะมีเนี่ยกระชายเอาเยอะๆเลยค่ะ กระชาย แล้วก็ข่านะคะ นี่ค่ะอ่าครูตั๊กขอโขลกกระชายก่อนก่อนอื่นนะคะ กระชายก่อน กระชายให้มันหอมเนอะเวลานี้ต้องทานกระชายเยอะๆค่ะ เดี๋ยวนะครูตั๊กขอเลื่อนมา กระชายก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ อ่าเพราะเป็นน้ำยาป่านะคะ ค่ะ ตามด้วย ข่านะคะ ข่าเราจะใส่เป็นฝานๆด้วย แล้วก็จะใส่เป็นที่โขลกให้มันหอมๆด้วยค่ะ ใส่ใส่ทั้งสองอย่าง
ช่วงนี้มากินสมุนไพรกันครับเพื่อนๆ นำเสนอเมนูง่ายๆ แล้วก็เป็นสมุนไพร ป้องกันโรคเสริมภูมิคุ้มกัน
ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาแค่นี้
เรื่องนี้ใส่ผ้าอะไรอ่ะ
เนาะ
นี่รู้สึกซื้อจากแถวไหน แถวอีสานป่ะ
อ่ะแล้วก็จะโขลกทั้งพริกไอ้นี่ค่ะ ทั้งกระเทียมทั้งหอมแดงนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ไม่ต้องแหลกมากนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดค่ะ น้ำยาป่านะคะ เครื่องต่อไปก็จะใส่ พริกแห้งค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่มาก ชอบไม่เผ็ดก็ใส่น้อยนะคะ คุณตั๊กก็เอาปานกลางนะคะ เอาไปต้มก็ได้นะ แต่คุณตั๊กไม่ต้มวันนี้ คุณตั๊กก็จะโขลกแบบนี้เลยค่ะ เอาง่ายๆค่ะ คุณตั๊กก็จะพอแล้วนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ คุณตั๊กก็ไม่ชอบเผ็ดมากค่ะ เผ็ดน้อยๆค่ะ เพราะจะมีลูกโดดลอยข้างหน้าอยู่นะคะ
อืม
หอมเลยค่ะ นะคะ เครื่อง น้ำยานะคะ น้ำยาป่าทำง่ายๆนะคะ ไม่ไม่ใช่น้ำยากะทิ ถ้าน้ำยากะทิมันก็ต้องตำให้ละเอียด แต่น้ำยาป่า
เดี๋ยวถ้ามีคนเอาไปต้มแล้วค่อยเอามาตำได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ แต่อย่างนี้มันก็จะหอมนะคะ
ตำง่ายด้วย
ตำง่ายด้วยค่ะอ่าพอน้ำเดือดนะคุณตั๊กก็จะทุบข่าตะไคร้นะคะ ที่เป็นไอ ทำเป็นฝานๆไว้ค่ะ เป็นนี่ให้ให้แบบว่าแยกต่างหากนะคะ เพื่อให้มันหอมมากขึ้นค่ะ สมุนไพรนะคะ
เผื่อเวลาใครอยากเคี้ยวก็
หั่นนะคะ อาจจะได้ค่ะ
กินได้
อ่าได้ค่ะ
คนที่ชอบเคี้ยวสมุนไพรอย่างผมเนี่ยชอบมาก
อ่า อาจารย์ชอบก็ตามแต่สบาย
เสียดายไม่มีกระชายด้วย
อ่า กระชายมีค่ะ
นี่เดี๋ยวจะลองให้พี่โดนะ แต่พี่โดเขาก็ชอบกินขนมจีนนะ
แต่ถ้าพี่โดโด้ไม่กินก็แกงเขียวหวานนี่ซื้อแกงเขียวไอ้นั้นมาให้อยู่
อืม ปกติพี่โดก็เขียวหวานไก่
ค่ะ
นี่เรารอให้มันเคี่ยวความให้หอมก่อนใช่ไหม
อ่า
กระทุบกระชายเสริม
เสริมกระชายแบบนี้ค่ะ
อืม ตอนนี้ต้องเพิ่ม เพิ่มกระชายหน่อยนะ เวลานี้ สมุนไพร
อืม อ่าคุณตั๊กก็จะใส่กระชายนะคะอืมหอมไหมคะ นะคะ
ตอนนี้มายืนใกล้ๆฮะ สูดสูดควัน
หอม
คุณมาสูดควันกัน เขาใช่ไหมที่เราเห็นในนั่นน่ะ เขา เขาเอาใส่หม้อ อ่ะ ครูตั๊กสูดควันหน่อย อโรมา
อืมได้อโรมาหอมมากเลยค่ะ
เออ แล้วมันไล่โรครักษาโรคด้วยนะ
อ่า อ่า
เห็น
อ่า
พรรคพวกเขาเอาใส่หม้อแล้วก็อะไรเข้ากระโจม
ใช่คุณตั๊กก็จะใส่นี้นะคะ
เออ นี่
หอมกระเทียมนะคะกระชายที่โขลกละเอียดหน่อยนะคะ
โอ้โห นี่เราเน้น
เน้นมากเลยค่ะ
สมุนไพรเยอะเลยนะ
อ่าค่ะ
เน้นๆครับ เน้นๆ
อืม
โอ้กลิ่น
อืม
เราอบกันอยู่ในนี้เลย
อืมอบอยู่ในครัวนี่แหละสมุนไพรเยอะนะคะ
ใช่ครับ ไล่ ให้กลิ่นไปทั่วบ้านเลยให้อบ
นะคะ
อวนไปทั่วบ้าน
อ่าตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ
อ๋อ
น้ำยาป่าทำง่ายๆนะคะ
ใช่
มันจะแซ่บอ่า
ทำอย่างนี้แหละทำอย่างนี้แหละมัน
มันจะนัวแซ่บ
ไม่อ้วนด้วยนะน้ำยากระทงกะทิก็ ตอนนี้เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนฮะ อ้วน
โอ้เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะใส่พริก
หอมมาก
แดงจินดาแห้งนะคะอืม
ตอนนี้เราสองคนยืนเหงื่อเหงื่อหยดหยดซึมซึมแต่ดีฮะแต่ดีเพราะว่ามันแบบ
เพราะว่า สมุนไพร
เหมือนอบ <laughs> เหมือนอบสมุนไพรได้กลิ่นพวกนี้
อบซาวน่า
กลิ่นสุดยอดเลยฮะหอมกระชายข่าตะไคร้
อ่าคุณตั๊กก็จะใส่เกลือนะคะ
อืมปรุงด้วยเกลือใช่เกลือก็เป็นประโยชน์
ครึ่งช้อนชานะคะ
อืม
ตามด้วยน้ำปลา
หอมแดง
ว่า
อืม
อืม อ่า ใส่น้ำปลาร้าค่ะที่จะขาดไม่ได้นะคะ
อืม ใส่หลายๆใส่หลายๆอืม
อ่า อ่าโอเค อ่ะพอเดือดอีกทีหนึ่งคุณตั๊กก็จะใส่ปลาดุกนะคะ
นี่แหละเคี้ยวสมุนไพรไปฮะ ที่เราไม่อยากให้แหลกเมื่อเมื่อตอนต้นครูตั๊กบอกไม่ต้องเอาเครื่องปั่นออกมานะใช่ไหม
ไม่เอาค่ะเพราะว่าจะต้องเจตนาจะให้มันเป็นอย่างนี้นะคะน้ำยา
บอก อ่าให้ได้เคี้ยว
ป่าก็เป็นอย่างนี้นะคะ
แต่จริงๆต่างจังหวัดที่บ้านคุณก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไป
สูตรก็ก็ตำกันอย่างนี้ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้ตำแหลก
อ่า อ่าพอน้ำเดือดแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่ปลาดุกแล้วค่ะ
ปลาดุกของเราเป็นยังไง
ไร้ก้างค่ะ
ไม่ไร้ก้าง
คุณตั๊กจะเอาปลาดุกไร้ก้างนะคะเพราะว่าพี่โดโด้จะทานด้วยนะคะอ่าคุณตั๊ก
นี่ใช้ไฟอ่อนเนาะ
อ่าใช้ไฟนะคะ
ปลา
ไม่
อืมคือไม่ไม่ให้เดือดจัดเดี๋ยวปลาจะเละ
อ่า อ่า ไม่เละแล้วค่ะแต่ว่ามันอะไรค่ะเราชอบแค่นี้
คือของเราล้างไม่คาวอยู่แล้วแหละเพราะว่า
อ่า เราจะไม่คนนะคะจนกว่าปลาจะสุกนะคะเอาปลา
ซื้อปลามาเท่าไหร่คุณตั๊กกี่ตัวเนี่ยกิโล
ซื้อปลามาร้อยยี่สิบนะคะ
ประมาณกี่ตัว
สามตัวนะคะ
ตัวใหญ่อะสิ
ใช่
ไม่เอาหัวไม่เอาหาง
เอาแต่เนื้อมันนะคะ
เบาๆนะฮะ ไม่ ถ้าเดือดคักๆเดี๋ยวแหลก
นี่ค่ะคุณตั๊กจะไม่คนนะคะ
ไม่คนแล้วก็ไม่ปิดฝาด้วย
อ่าปล่อย
น้ำยาป่าปลาดุกครับโดน้ำพ่อกินหน่อย โดดูสิวันนี้โดจะกินอะไร กินอะไร มองมองดูรู้ไหมแม่ทำอะไรให้ให้กิน ถามแม่สิ แม่ทำอะไร
มัน
ทำอะไร
ถามสิคุณแม่ทำอะไร
แม่ทำอะไร
ถามสิ
แม่จะทำอะไรให้โดโด้กิน โดโด้กินอะไรล่ะ
กินอะไร
บอกสิจะกินอะไร
กินอะไรครับ
ขนมอะไร
ขนมจีน
ขนมจีนแกงอะไร
ขนมจีนเขียวหวานปลาดุก
จะกินปลาดุกหรือจะกินเขียวหวานหมู
หวานหมู
อ่ะ
ขนมเย็นหวานเนาะ
อ่ะสองอย่างแล้วแต่เดี๋ยวลองดูครับ
ครูตั๊กก็จะตักฟองออกนิดนึงค่ะมีฟอง
อืม ค่อยๆเดือดปุดๆไปนะฮะ ไม่ต้องรีบเพื่อให้
อืม
สมุนไพรมันได้ มันได้ออกมาในน้ำ แล้วไฟแรงเดี๋ยวปลาแหลก
อืม ครูตั๊กก็จะใส่พริกแดงไอ้จินดาและก็พริกกะเหรี่ยงนะคะโรยหน้าเพราะว่าครูตั๊กจะชิมรสแล้วค่ะ อ่า
สร้างสีสัน
อ่าแล้วก็จะใส่พริกป่นนิดนึง อ่าจะใส่พริกป่นนะคะ น้ำยา
คั่วเองนะ
คั่วเองนะคะพริกป่นของครู ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ
ใส่ข้างนอกก็ได้
ใส่ข้างนอกก็ได้ค่ะใส่ให้มันหอมนะคะ อ่า อันนี้ค่ะมันจะนัวก็คือนี้ ใส่
เพราะเราไม่ได้ใส่ชูรสเนาะ
อ่าไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ ครูตั๊กยังไม่ได้คนนะคะยังไม่ได้คนปลาดุกเลย อ่าแล้วก็จะใส่นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีลาวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปมัน
นี่แหละความหอม
ความหอมมันก็จะใส่ นะคะ
กลิ่นที่แท้จริงของขนมจีน
อืม
ชูชูความหอมด้วยผักชีลาว
แล้วก็ต้นหอมนะคะมันก็จะอร่อยมาก อ่าคุณตั๊กก็จะลองชิมดูนะคะ น้ำยาป่าปลาดุก
ทำแบบง่ายๆบ้านๆครับ
คุณตั๊กก็จะชิมนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงได้ที่หรือยัง อร่อยแต่เผ็ด
เข้มข้นหน่อย เข้มข้นไปเลย
ใส่ปลาร้าเพิ่มอีกนะคะ
ใส่ปลาร้าเพิ่มแต่ว่า เรื่องไอ้นั่นเราก็ใช้น้ำปลาใส่ข้างนอกได้
อ่า อืม
หาน้ำปลาดีๆ
อ่าคุณตั๊กก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำยาป่าปลาดุกนะคะโหข้นมากเลยค่ะ นะคะ
ขนมจีนเอาไปนึ่งยัง
ขนมจีนนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะคุณตั๊กซื้อไปตลาดมาคุณตั๊กก็เอามานึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ
อ่าไป
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปนั่งชิมกันที่โต๊ะ
อ่ารสจัดมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครูตั๊ก ทำไอ้นั่นถ้วยเล็กๆสักถ้วยหนึ่งใช่ไหม
อะไร
อะไรที่ว่า เผื่อโดโด้
อ่าเผื่อว่าโดโด้ไม่กินอันนี้ก็จะมีแกงเขียวหวานค่ะ
เขียวหวานกะทิ
รสชาติอร่อยแล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวจะจะลองให้โดโด้กินฮะ
อ่าอาจารย์ชิมด้วย
ตักให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนเอาช้อนนั้นใหม่
เครื่องถึงเครื่องถึงเครื่อง อืม
เป็นไง
ความนัวโอเคแล้ว
เผ็ดด้วยนะ
อืม แต่เดี๋ยว
มันเผ็ดสมุนไพร
ใครชอบเค็มก็เหยาะน้ำปลา
แต่อุ่นไปมันก็จะเค็มหน่อยนะคะ
อ่า ใช่เหยาะน้ำปลาใส่ พริกป่นอะไรก็ตามชอบฮะนี่ ปลาทูเมื่อเช้า กินเหลือไว้ก็เลยแกะแต่เนื้อมาทานด้วยนะฮะ พี่โดกิน
แกงเขียวหวาน
เขียวหวานหมูอ่าทำพิเศษให้
หมู พี่ตั๊กทำให้ค่ะวันนี้มันแม่นะเด้อ
อ่า ครับ น้ำปู
พิเศษหน่อย
ไงครูตั๊กชิม ฝีมือตัวเอง
อืม
อืม
รสชาติเข้มข้นมาก
ผมตักเอาสมุนไพรมา
มีแต่สมุนไพรนะคะ
อืมนะครับ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่ลูกโดดไปนะคะครูตั๊กไม่ชอบเผ็ดอ่า
เนื้อปลาเนื้อปลา
พริกปรุงพริกป่นได้ทั้งนั้นนะคะ
น้ำราด
น้ำโชกโชก
น้ำชกโชก น้ำชกโชก เอาสมุนไพรมานะฮะ อืม น้ำอีกหน่อย อืม ติดลูกโดดมาด้วย เราปลาดุกหลายเมนูแล้วนะ เมื่อกี้ก็ตัดต่ออะไรนะที่เธอที่คุณเพิ่งทำอ่าปลาดุกแกงอะไรมะระอ่ะ เรียกว่าอะไรนะ
แกงคั่วมะระปลาดุก
อืม ถั่วฝักยาวต้นนะ เอามาเสียบไว้นี้ให้น้ำ ให้น้ำแกงมัน มาอยู่ตรงนี้ นึกว่าวันนี้ฝนจะตกไม่ตกนะเมื่อวานฝนตก วันนี้ก็แดดออก
เราตากฝนมามันก็มันก็ไม่สบายอ่ะ
อืม
ลืมไป แต่ก็สระผมนะ เป็นไงนัวไหม
รสชาตินัวๆอร่อย กินไม่ต้องกลัวอ้วนนะ กินกะทิตักขาดมา
อืมพี่โรเก่งจังเลย
เนื้อปลาครับ
อืมเยี่ยมเลย อร่อยไหมครับเอาอีกไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวแม่เอาอีกให้นะ
ขนมจีนยังมีอีกใช่ไหมอืม
มี แม่ทำเยอะเลยอ่ะ
กินสบายใจฮะ ปลาไม่มีก้าง
ที่จริงเราทำเนี่ยปลาไม่มีก้างเราเลยชอบไง พี่ก็ตักเลยครับ รสชาติเป็นไง สุดยอดเลยนะ
ก็
เอฟ ซี ลองไปทำทานนะแซ่บมาก
ถ้าใครแบบชอบ เครื่องแหลกๆก็ก็ตำก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้เนาะ
มันก็ได้
อันนี้ไม่มีผิดมีถูกนะฮะ ที่ของเราอาจจะเห็นว่าน้ำใสๆก็ชอบแบบนี้อยากเคี้ยวๆเครื่องหน่อย อืม ก็ราดน้ำโชกๆเนาะ ตักเอาเครื่อง แต่เดี๋ยว เมนู วันไหนทำอะไร น้ำยา น้ำยาปลา ปลานิลอะไรอย่างงี้มั่งดีกว่าใช่ไหมครูตั๊ก
เดี๋ยวกะทิ
อันน้ำยา น้ำยาป่านี่แหละ แต่ว่าใส่ปลานิลแบบเอาเนื้อปลาบดลงไปด้วยอ่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราเบื่อแล้วไงแล้วก็จะเอาแบบนี้บ้าง
อืม แต่เราเคยมีคลิปนี่ใช่ไหม
อืม
เราเคยมีคลิปน้ำยา น้ำยาปลานิลนะ น้ำยากะทิ
อันนี้เราจะทานแบบมันไม่อ้วนไง
แล้วสถานการณ์สถานการณ์ตอนนี้ไง เคี้ยวกระชาย เคี้ยวสมุนไพรนะครับ ขนมจีนหมดไปอย่างรวดเร็ว
ด้วยความอร่อยมาก
แล้วก็กินผักตาม
ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี อยากจะได้พริกป่นมาโรยหน้าก็ได้อีกนะคะได้เลย
ชอบผมไม่ชอบผมชอบเผ็ดผมว่าเคี้ยวพริกเลย
อ่าพริกเลยพริกโดดลูกโดดมีนะคะพริกกะเหรี่ยงเนี่ยอร่อยมากเลย ไม่เอาพริกกะเหรี่ยง
อืม จะซดน้ำแกงคล่องคล่องคอ
อืมแต่เนื้อเดี๋ยวก็ตักแปลขนมจีนมาให้
อืม ลืมปลาทูเลยอ่ะ เนื้อปลาทูมาแก้ม วันนี้ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ ใครนะคุณใหม่ๆใช่เปล่าฮะถ้าไม่ถูกก็ขออภัย ก็เห็นเอาเข้ากล่องนะครับ มาบริจาค ในกรุงเทพนี่ตอนนี้มีจุดที่ช่วยเหลือ ผู้มีผลกระทบต่อ ต่อโรคระบาด เยอะนะฮะ ก็เห็นบอกว่าคอมเมนต์มาบอกว่าวันนี้ ช่วงสายๆเอาเข้ากล่องร้อยกว่ากล่อง ไปตรงเต็นท์จุด จุดช่วยเหลือ ตรง
กองทัพเรือ
หน้าโรงเรียนชิโนรสแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฐานทัพเรือ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฐานทัพเรือ
โดแม่ขอกระดาษทิชชู่หน่อยลูก
เมื่อเมื่อกี้คอมเมนต์แวบๆขึ้นมาตอนถ่ายทำคลิปอยู่ โดอีกไหมเอาให้ลูกเขา
อืมพี่โดอร่อยเลยซ่าเนี่ย
อันนี้ให้ให้ให้ลองกินปลาดุกไหมโดโดเอาปลาดุกสักคำไหม
แล้ว เอาเอาที่มันไม่มีกั้งตรงนั้น
เอาไหม นี่ไงนี่ไงโอเคไหม
ไม่ใช่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวจะตักให้เขาเอง
อ่าอ่าเดี๋ยวคุณตักนะ
เพราะว่าตักนั้นมันมียังมีกั้งบ้าง อ่ะพี่โด
ครับผมเอาจะเอาสมุนไพร เอาพริกเอาลูกโดดมา อยู่ตรงไหนลูกโดดนี่เจอแล้ว อ่ะตักให้ลูก โดอย่าเพิ่งเอาลองกินปลาดุกก่อน โดจะกินปลาดุกไหม
เนี่ยแบบนี้จะไม่มี
อืม
อ่ะพี่โดครับเดี๋ยวแม่ตักปลาดุกให้ อืม
เป็นก็ เอฟ ซี ครับลองทำดูนะฮะ ตอนนี้สถานการณ์ ช่องโดโด้พาเที่ยวก็เลย สรรหาเมนูที่มัน
มีสมุนไพร
มีสมุนไพรนะ
อ่ะพี่โดอ่ะ
แล้วทำไม่ยาก
โอเคครับ
เพื่อนๆเห็นไหมฮะดูแล้วไม่ยาก
ค่ะคุณตั๊ก
เหมือนอย่าง
ก็จะทานเผื่อนะคะ
เอ่อ อะไรตอนนี้จะเป็นเมนูที่รู้ว่าเพื่อนๆบางคนก็คงจะคล้ายๆเราแหละ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
คืออยากจะไปซื้อทานนะแต่มันนะ
ใช่
มันกลัว <laughs> เราทำเองนี่แหละค่ะ
ทำเองฝึกฝนไปถือว่าได้ ได้โอกาสนะในการ ในการได้ทำกับข้าวครูตั๊กก็บอกว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ฝึกฝนนะเนี่ยนี่ทำมานานแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่ไงแต่หมายว่าครูตั๊กก็บอกว่า
ทำรื้อฟื้นรื้อฟื้น
ตอนตอนนี้ได้รื้อฟื้น
อ๋อ
ได้ไปเอาเมนู ไปเอาเมนูสมัยก่อนๆนะ
อืม
เพื่อนๆคงเห็นอ่าบกใช่ไหมเพื่อนๆก็บอกว่าชอบ แล้วก็ที่ผ่านมาแกงที่ผมชอบแกง
ห่อหมก
ปลาดุกต้มปลาร้า ปลาดุกต้มปลาร้า
ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า
ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าอร่อยมากเพื่อนๆอาจจะได้ชมไปแล้วแหละแต่ใครยังไม่ได้ชมก็ลองย้อนไปชมดูนะฮะ หมก หมกหน่อไม้
อืม
ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าอร่อยมากอร่อยมากเดี๋ยวหลังจะให้คุณตั๊กทำอีก
อันนี้หอมกระชายมากเลยนะคะกระชายหอมแดงกระเทียมนะมันหอมหอม
ที่เราเลือกเมนูปลาดุกเพราะว่า
เราซื้อมาเยอะ
หาง่ายเนาะ
ไม่ใช่เราซื้อมาเยอะเราฝากเชฟทองซื้อ
อืม ฝากท่านเพื่อนไปทำอ่ะก็ หาซื้อง่ายราคาไม่แพง ครูตั๊กวันคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ ฝากเพื่อนๆลองดู ลองเอาทำรับประทานกันในครอบครัว สมุนไพรเยอะฮะประโยชน์เยอะ
อืม
ให้ครูตั๊กปิดคลิป
ค่ะสำหรับคลิปน้ำยาป่าปลาดุกนะคะ ครูตั๊กจะทานเผื่อ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี ลองไปทำทานนะคะ อร่อยอร่อยอร่อยมากๆเลย เพราะว่าเราทำเอง รสชาติของเราเองนะคะ มันก็จะแซ่บนัว ใช้รสชาติฝีมือของเรา แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ค่ะ ยังไงครูตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมนูครูตั๊กและช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะครูตั๊กจะทานเผื่อค่ะ
ครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ว่าผมกินขนมจีนไปหลายจับแล้วเนี่ย ไม่ทันได้นับเลยกินเยอะไปแล้วยัง
มันแซ่บอะสิ
กินเพลินเลยอะคล่องคอ
กินเพลินเลย มันร้อนๆ มันกินเพลินเลยมันแซ่บใช่ป่ะ
อืม